สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพโอเคนิติเทพครับขณะนี้พี่โอยืนอยู่ที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับก็ไม่ต้องบอกว่าสาขาไหนก็ได้เพราะว่ารู้กันอยู่แล้วนะ วันนี้มาดูหนังเรื่อง Sound Euphonium ครับ Special Feature Ensemble Contest ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามีชื่อภาษาไทยหรือเปล่า เพราะว่าในแอปมือถือเอ่อแอปเมเจอร์ของพี่โอก็กำหนดตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็รู้แต่เนี่ยแต่หนังที่ฉายฉายในโรงปกติทั่วไปหลายโรงนะครับแต่รู้สึกว่าจะไม่มีเวอร์ชั่นภาคไทย ที่จริงมีเวอร์ชั่นภาคไทยก็ได้นะดูเป็นผลงานของค่ายอันนี้ป้ายอยู่ตรงนี้ครับผลงานของ Dex แล้วก็ Jam Japan Anime Movie ก่อนหน้านี้มีรอบพิเศษที่สยามพารากอนด้วยรอบปกติตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับใช้ M-Pass ได้ก่อนหน้านั้นรอบพิเศษเนี่ยพี่โอจำได้ว่าเห็นในแอปมีที่พารากอนสองรอบราคาบัตรน่าจะห้าร้อย หกร้อยห้าสิบหรือแปดร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้ซึ่งก็น่าจะชมแล้วก็ได้รับของได้รับที่อะไรที่ระลึกพิเศษพิเศษแน่นอนนะครับตอนนั้นก็คิดว่าราคาเต็มเหยียดขนาดนี้อาจจะเป็นหนังที่ไม่มีรอบปกติซึ่งเราเคยเจออนิเมะญี่ปุ่นที่มีแต่รอบพิเศษแบบนี้มาหลายครั้งแล้วรอบคนปกติก็ไม่มีนะครับฉายโรงทั่วไปก็ไม่มีต่อให้เป็นราคาพิเศษยังไงก็ไม่มีแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฉายรอบพิเศษไปแล้วราคาเต็มเหยียดแต่ฉายโรงทั่วไปด้วยทั้งๆที่สัปดาห์นี้หนังเข้าห้าเรื่องเนี่ยมี โฟร์ King นะครับ โฟร์ King ทางนี้แล้วก็มีเรื่อง Marsh King Daughter มี King อีก King หนึ่งนะครับ Marsh King Daughter ลูกสาวของราชาหนองน้ำพี่โอไม่รู้ชื่อภาษาไทยเป็นหนังระทึกขวัญดราม่าหนังฝรั่งนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งสามเรื่องนี้ได้ฉายโรงทั่วไปมีอีกสองเรื่องที่ไม่ได้ฉายแต่ว่าพี่โอชอบมากเลยเรื่อง Fallen Leaves ชื่อภาษาไทยว่าอะไรวะโรงหนังคนเหงาเราสองคนพี่โอทำคลิปเป็นคลิปแรกของหนังสัปดาห์นี้นะครับน่ารักมากเป็นหนังฟินแลนด์รู้สึกจะให้คะแนนไปแปดหรือเก้าเลยเนาะแล้วก็เท่าเท่าโฟร์คิงที่ให้แปดเต็มสิบนะครับอีกเรื่องหนึ่งยังไม่ได้ดูก็จะดูเป็นรายการต่อไปครับเรื่อง Animal หนังอินเดียโดยบอลิวูดบางกอกฉายที่เมเจอร์รัชโยธินพระรามสามสุขุมวิทจะคงจะไปดูสุขุมวิทนะครับวันพรุ่งนี้วันนี้ก็จะรีวิวเรื่องนี้ก่อนวันนี้พี่โอดูสองเรื่องรีวิวไปแล้วสี่เรื่องนะก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามแล้วก็เรื่อง Marsh King Daughter เป็นเรื่องที่สี่ครับมาพูดถึงเรื่องนี้เป็นหนังพี่โอเจอน้องๆหลายคนที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้เขาบอกว่ามันเป็นหนังที่สร้างขึ้นฉายเพื่อแฟนๆกลุ่มอนิเมะกลุ่มมังงะเรื่องนี้เท่านั้นเราก็ไม่แปลกใจแหละพอกดดูข้อมูลก็เห็นว่าเรื่องนี้มี เวอร์ชั่นมีตอนต่างๆหลายตอนก่อนหน้านี้แล้วคะแนนเนี่ยก็ปรากฏว่าได้ เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ โดยเฉลี่ยใน ไอ เอ็ม ดี บี แสดงว่ามันต้องดีมากแน่ๆนะครับก็ดูตั้งความหวังไว้ชื่อเรื่อง Sound Euphonium แล้วมีเครื่องดนตรีมีเด็กเล่นดนตรีเต็มไปหมดเลยแล้วเนื้อหาก็เป็นเรื่องของ โรงเรียนมัธยมที่เด็กทุกคนตั้งใจฝึกเพื่อให้ได้พัฒนาศักยภาพในทางดนตรีเพื่อที่จะไปสร้างชื่อเสียงในอนาคตเพื่อที่ได้ได้เรียนต่อในมหาวิทยาลัยดนตรีหรือเพื่อที่จะยึดดนตรีเป็นอาชีพ เราก็เคยดูหนังคล้ายๆแบบนี้มาแล้วนะครับเป็นหนังคนแสดงรู้สึกจะของ จี ดี เอช ของแกรมมี่มั้ง นั่นก็อันนั้นก็สนุก โรงเรียนแบบนี้ก็คล้ายๆโรงเรียนสังคีตอะไรของบ้านเรา เราก็ตั้งความหวังไว้เต็มที่เลยว่าเราจะได้ดูเด็กมัธยมปกติหนังเด็กมัธยมมันจะสนุกมากเรื่องราวในมัธยมเนี่ยนอกจากเรื่อง การเรียนเรื่องการฝึกดนตรีของเขาเนี่ยถ้าเป็นลักษณะนี้ก็มัน เรื่องการพัฒนาศักยภาพทางดนตรีเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญแน่นอนนะครับและเรื่องอื่นๆทับซ้อนมันอาจจะมีเรื่องโรแมนติกเรื่องดราม่าเรื่อง ระทึกขวัญสอดแทรกเข้าไปในนี้ด้วย แต่ด้วยความยาวแค่ห้าสิบนาทีเราก็ คิดว่าประเด็นอื่นๆหรือว่าแนวอื่นๆเนี่ยน่าจะไม่มีน่าจะมีแค่ดนตรีอย่างเดียวอัดแน่นเพราะว่าห้าสิบนาทีครั้งก่อนพี่โอดูเรื่อง Troll นะครับคุยไปแล้ว Troll Band Together ความยาวแค่ชั่วโมงครึ่งกว่าๆแต่เพลงแน่นมากเพลงสามสิบกว่าเพลงบางเพลงเป็นเมดลี่ด้วย พูดถูกแล้วนะเมดลี่ไม่ใช่เมดเล่นะครับ และเป็นเพลงป๊อปยุคแปดสิบ เก้าสิบ อัดรวมกันเพลงดังๆศิลปินดังๆส่วนใหญ่จะแนวอเมริกานะครับแนวอังกฤษไม่ค่อยมีชื่อวง Brozone แต่ไม่มีเพลงของ Boyzone นะครับนะ อันนั้นสนุกมากแล้วเป็นเรื่องที่พี่โอแนะนำแล้วพี่โอให้สิบเต็มก็คาดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะประมาณนี้นะครับก็ปรากฏว่าเราเข้าไปดูแล้วเจอแต่ เนื้อหาที่เด็กคุยกัน เด็กคุยกันมีการแนะนำตัวละครด้วยนี่พี่โอพูดถึงคนที่ดูหนังตามปกตินะครับสำหรับแฟนๆเนี่ยแฟนของหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มาดูคลิปนี้หรอกปิดได้เลยแฟนของหนังเรื่องนี้พี่โอแนะนำว่าดูได้เลยถ้าอินกับตัวละครอินกับเรื่องราวนี้แล้วยังไงคนที่เป็นแฟนก็ชอบไม่งั้นคะแนนก็คงไม่ออกมา เจ็ดจุดสาม นะครับแต่คนอื่นๆที่เป็นคนปกติใช้ M-Pass เข้ามาดู พี่โอตั้งความหวังไว้ว่าหนึ่งชั่วโมงไม่ถึงห้าสิบนาทีนี้เราจะได้ดูบรรยากาศของการเล่นดนตรีการประสานเสียงของเครื่องดนตรีการฝึกซ้อมอย่างเอาเป็นเอาตายแล้วก็พอ ถึงตอนสุดท้ายตอนพีคเนี่ย ท้ายท้ายเรื่องน่าจะมีการรวมตัว Ensemble Avenger Ensemble เลยนะ รวมตัวกันยิ่งใหญ่อลังการฟังเป็นออเคสตรา ปลุกเร้า อะไรอะดรีนาลีนในร่างกายให้ ให้รู้สึกฟินอะไรประมาณนี้ แต่ตอนต้นเนี่ยมันก็จะมีการมีออเคสตรามีเครื่องดนตรีนิดๆหน่อยๆพอเป็นกระแสนะครับว่าต่อๆไปเราอาจจะได้เจออะไรหนักกว่านี้ละแล้วเสร็จแล้วก็เริ่มมีการ แจกแจงว่ามันจะมีการประกวดในเขตคันไซ รู้สึกจะเกียวโตนะครับ เพื่อที่ประกวดในโรงเรียนก่อน เพื่อที่จะเป็นตัวแทนไปประกวดในเขตแล้วก็ไปเป็นตัวแทนระดับประเทศต่อไป นักดนตรีนักน้องๆนักเรียนทั้งหมดก็แบ่งกลุ่มกันประมาณกลุ่มละสามคนถึงแปดคนนะครับก็ส่วนตัวเอกตัวประธานรองประธานอะไรก็อยู่กลุ่มเดียวกันหมดเครื่องก็ใหญ่กว่าเขาหมด ก็คนที่เหลือก็แยกไปเราก็หวังว่าจะได้เห็นการประชันกันของกลุ่มนี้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 เห็นการฝึกซ้อมไม่พอการฝึกซ้อมอาจจะน้อยแหละเพราะเวลาหนังแค่ห้าสิบนาทีก็ปรากฏว่าหนังก็คุยคุยกันถึงรายละเอียดตัวละครมีแนะนำให้คนดูรู้จักด้วยนะนักเรียนขนาดห้าสิบคนนี้เรารู้จักชื่อนามสกุล หน้าตำแหน่งหน้าที่ของเขาหมดมีการแบบว่า บรรยายชื่อไว้ บรรยายชื่อไว้ที่หน้าของแต่ละคนแต่ละคนด้วยนะครับตรงนี้ก็กินเวลาเราไปเยอะ แล้วก็มีการคุยที่กินเวลาเราไปอีก พี่โอดูนาฬิกาแอบดูนะปกตินาฬิกาพี่โอมันส่องแสงทางโทรศัพท์แต่ว่าคนในโรงน้อยนะครับก็แอบดูอุ๊ยผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ยินสักเพลง แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะต้องมียิ่งใหญ่อลังการแน่ก็มีฉากใกล้จะประกวดและเข็นเครื่องดนตรีอืมโรงเรียนระดับนี้นะครับ เครื่องดนตรีอะไรนะมารุมบ้าราคาแพงที่มีล้อเข็นไม่มีทางลาดที่เครื่องดนตรีให้เด็กนักเรียนสองคนมาช่วยกันยกเข็น ก็แปลกใจมากว่าโรงเรียนนี้ บอกว่าเครื่องดนตรีราคาแพงแล้วไม่ ไม่อำนวยความสะดวกในการถนอมเครื่องดนตรีให้เด็กนักเรียนเลย นะเราก็คิดว่าพอขึ้นเวทีพอขึ้นเวทีปุ๊บ ภาพเปลี่ยนเป็น หลายวันต่อมาอ้าว เราไม่ได้ฟังเพลง ไม่ได้ฟังเพลงเลยสักเพลงไม่มีการประชันกันให้เราได้ยินเลยสักเพลงเดียว ในหนังเรื่องนี้ จนเครดิตขึ้นเราก็คิดว่าต้องมีเครดิต ยิ่งใหญ่อลังการของการรวมวง ก็ไม่มี แล้วพอออกมาเจอน้องๆเจอคน หลับนะครับในโรง เห็นน้องๆที่เขาตั้งใจมาดูก็ถามเขาว่าเรื่องนี้มันมีดียังไงเหรอครับเขาก็แห่ๆ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เราถามไปตามตัวคนที่ชอบหนังเรื่องนี้มาแล้วนะเขาถึงได้บอกอย่างที่พี่โอ๋ว่าตอนต้นเรื่องอะว่าเรื่องนี้เขาสร้างให้คนที่เป็นแฟนคลับเรื่องนี้เข้ามาดูฉบับมูฟวี่ แต่มันฉายทั่วไปเลยนะฉายทั่วประเทศฉายยิ่งกว่าหนังที่ควรจะได้ฉายทั่วอีก ก็ เสียใจนะครับ ก็ตั้งความหวังไว้สูงลิบลิ่ว พี่โอเป็นคนชอบมังงะอนิเมะญี่ปุ่นอยู่แล้ว ชอบหนังญี่ปุ่นอยู่แล้วชอบ วัฒนธรรมประเพณีภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่เรื่องนี้ สร้างความ สร้างความเจ็บช้ำในใจให้ว่า ไม่น่าเลยอ่ะคือแค่ ท่านถ้าทำออกมาให้คนดูแบบนี้นะยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็พอเอาไปเข้า Netflix ก็ได้เอามาฉายโรงภาพยนตร์ทำไมในเมื่อคุยกันทั้งเรื่องไม่ต้องมีระบบภาพระบบเสียงที่เต็มจอหรือ หรือเสียงที่มันต้องสมบูรณ์แบบก็ได้ในเมื่อเราแทบไม่ได้ยินเสียงดนตรีเสียงเพลงเลยเนี่ยเสียงคริสต์มาสเพลงนี้ยังรู้สึกฟังแล้วดีกว่าฟังแล้วชื่นใจกว่าเลยครับก็ เจ็ดเต็มสิบพี่โอให้คะแนนเรื่องนี้สัก อ่ะ เต็มที่เลยสี่เต็มสิบนะครับ ยังไงหนังก็ไม่มีความเสียหายไม่มีอะไรให้หักคะแนน <laughs> แต่ไม่มีอะไรจะให้คะแนนเหมือนกันก็ให้เท่านี้แหละครับ เสียดายจริงๆถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ